มาชมความงามของลำไผ่เก้าดาวกันนะครับ วันนี้ เป็นไผ่ที่ลำแข็งแกร่งแข็งแรงมากนะครับ เหมาะที่จะทำบ้านไม้ไผ่กระท่อมไม้ไผ่หรือว่ารีสอร์ทไม้ไผ่นะครับ เหมาะมากเลยนะครับ โดยเฉพาะโครงสร้าง พอลำเขาเนื้อหนาครับลำแกร่งลำตรงเปาสูงชะลูดครับ และกิ่งแขนงไม่มีนะครับ ด้านข้างมีแต่กิ่งแขนงด้านปลายนะครับ จัดการง่ายเป็นลักษณะกอโปร่งโล่งนะครับ สวยงามมากครับผม นี่ครับ สูงมากนะสูงชะลูดเลยนะครับ อันนี้ร่วมๆยี่สิบเมตรนะครับ ลำตรงเปลาสูงชะลูดครับ สวยงามมากนะครับ ปีนี้ขึ้นมาสองลำนะครับ นี่นะครับ ลักษณะกอเป็นลำห่านครับ เป็นลักษณะไผ่ลำเดี่ยวครับผม สวยงามมากนะครับลำแข็งแกร่ง เนื้อหนามากนะครับ เห็นไหมครับลำที่สองของเขา นี่ครับ ลำขนาดสี่นิ้วแล้วนะครับลำที่สอง ก็ใกล้เคียงกันครับลำแรกก็เกือบสี่นิ้ว แต่ว่าลำที่สองนี่สี่นิ้วเลยนะครับ ลำตรงเปาสูงชะลูดครับ สวยมากครับผม เป็นไผ่ที่ต้องรีบขยายพันธุ์เลยนะครับตัวนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ